เลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มีคนไปตามเปิดวาร์ปว่าเออรูปเลิก
โปรไฟล์ไม่มีอะไรเลยอยากจะคือตอนเนี้ยมันไปไกลกันเยอะแล้วเอาง่ายๆเลยเขาเป็นเด็กธรรมดาคนนึงเลยดี
เออ
อืม
กว่าแล้วก็แพทก็ไม่รู้ว่าโปรไฟล์พวกนั้นมันมาจากไหนเพราะว่าแพทไม่เคยพูดว่าเขาเป็นโปรไฟล์อะไรยังไงแพทแค่พูดแค่ว่าเขาอ่อนกว่า
อืม
อ่า
อ่า
ถามว่าเรียนจบไหมแพทก็พูดไปเลยว่าไม่รู้
อืม
รู้แค่ว่าเรียนอังกฤษ เจ็ดปีแค่นั้นเอง
อ่า
อืม
ใช่แล้วก็เลยแบบ เอ่อพอพอคนไปเหมือนแบบไปหารูปไปหาอะไรเยอะแพทเองก็แบบใจไม่ได้อยากจะเปิดเขาอยู่แล้วด้วย
อืมอืมอืม
เลยไม่อยากอยากพออย่างเงี้ย
เปียกเขา
เขาก็จะเริ่มรู้สึกแบบอยู่ไม่เป็นสุข
อ่า
อื
เรารู้สึกว่าเอาไม่เป็นไรก็อยู่แบบนั้นไปเหมือนเดิมแบบไม่ได้ไม่ไม่มีปัญหาสรุปสถานะกับคนนี้คือแฟน
ม เออ อย่างอย่างคนที่เปิดออกมามันตรงบ้างไหมคะ
แพทไม่ได้อ่านเลยเอาจริงๆ
เออเออ
คือเรา เรารู้สึกว่า โปรไฟล์เขาที่เอามาจากไหนกันเราก็ไม่รู้อ่ะ
อืมอืมอืม
เท่าที่เราคุยกันมาหนึ่งปีเราไม่ได้ถามเรารู้ง่ายๆว่าเขาเคยไปเรียนอังกฤษมาเจ็ดปีแล้วเราก็จบแค่ตรงนั้นเลย
อืม อืม
แล้วก็เพราะว่าเราไม่มีสถานะแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันที่เราจะพัฒนาไปไกล
อืม
แพทเลยไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแบบเธอเป็นใครมาจากไหนแค่รู้ว่าอ่ะพอคุยกันไปคุยมาเขาช่วย support เราเรื่องงานเป็น back ให้เราในหลายๆเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าระยะเวลาในการคุยเขาเลยยืนระยะได้มาปีนึงเนี่ยแหละ
อืมอืม
สรุปตอนนี้เป็นถือว่าเป็นแฟนใหม่ของ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คือแพทไม่ได้ให้สถานะแพทบอกแล้วว่าถ้าวันนี้เขาอยากจะมาเป็นแฟนเรา
ไล่ไล่อะไรนะ
ให้เขาเดินออกจากเราได้เลยถ้าจะต้องมาเปิดตัวแล้วมาพูดกับคนอื่นว่าเป็นแฟนเป็นแฟนเนี่ยไม่เอา
อืม
แพทอยากได้คนคุยที่ support เราเรื่องงานได้แค่นั้นเองหรือว่า
อืมอืม
จะให้แพทมาลงรายละเอียดมาลงภาพคู่หรือพยายามพูดอะไรเงี้ยมันจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นแน่นอน
เอออย่างแบบแบบเนี้ยเหมือนเหมือนแสดงว่า
แต่ก็ถือว่า
เขาชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้ว
อ่า
เออเหมือนแสดงว่าฝั่งนู้นแบบเขาค่อนข้างแบบอยากจะบอกไหมว่าเราคือแฟนแพทอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขา เขาไม่ได้คาดหวัง คือตอนแรกการคุยอ่ะเขาคงคาดหวังว่าเราจะพัฒนาแต่ตัวเราเป็นคนบอกเองว่าโอเคไม่ต้องคาดหวัง
อืม
ถ้าตราบใดที่มีความคาดหวังคุณผิดหวังแน่นอนฉะนั้นถ้าอยู่ในในในแบบนี้ได้อยู่ไปเรื่อยๆนะ
อืม
ถึงวันหนึ่งถ้ามันจะใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่ถ้าการคุยกันแล้วรู้สึกว่าต้องการสถานะเดี๋ยวนั้น ให้เริ่มคุยกับเราได้เลย
อืม
ให้ให้คุยกับเรา
แล้วตอนนี้เรียกว่าแพทโสดหรือไม่โสดคนเริ่ม
อืม
เราอนุญาตค่ะรูปเดียว
งง
จริงๆอ่ะการลงรูปนั้นเนี่ย มันจะไม่เป็นปัญหาเลยถ้าเกิดแพทไม่พลาดลงหน้าเขาเยอะไปหน่อย
อืมอืม
อ่า
อันนี้คือพูดเลยคือไม่มีพลาดเลยเพราะจริงๆอ่ะ
อืม
จริงๆอ่ะไม่มีใครรู้จักไอจีเขาอยู่แล้ว
อ่
อ่
แพทไม่เค
า
า
ยพูดชื่อเขาไม่เคยลงรูปอยู่แล้วปัญหาคือวันนั้นที่เราอนุญาตให้เขาลงอ่ะ ปัญหาเลยคือเราไม่คิดว่าจะมีคนรู้รู้ไอจีเขา
อ๋อ
อืมนาตาชาไงนาตาชาเก่ง
นาตาชาโรมานอฟไง
เออ
ส่วนเราจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองว่า ดูมาตั้งหลายรูป คุณพลาดรูปที่สามได้ยังไง
เออตา
เออ
เรียกว่าโป๊ะไหมเรียกว่าโป๊ะไหมเรียกว่าโป๊ะเรียกว่าโป๊ะ
มันตามัน มั่ว
ลงไปแล้วมารู้ตัวตอนเช้า
เออ
อวยพรอะไรกันคะ
อ่
เอ อ
อ้อ เห็นเยอะไปหน่อย
แพทจ๋าแล้วตอนนี้
เออ
อ่า
สรุปโสดไม่โสดคนเริ่มงง
คือจริงๆอ่ะทำไมเราต้องมาคาดหวังว่าแพทจะโสดหรือไม่โสด
อืม
อ่า
เพราะในระหว่างทางอะแพทมีคนคุยตลอด
อ่า
อ่า
อันนี้แพทพูดจริง
อ่า
เออ
ๆแล้วทำไมต้องมาให้แพทต้องพูดสถานะตัวเองตลอดเวลา
อืมอืมอืม
คนที่คุยอาจจะไม่ได้ไปต่อมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะคนที่ไปต่อก็ไม่รู้ว่าจะยืนระยะได้นานแค่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้นแพทก็เลยบอกว่าโอเค คนนี้จะไปแบบนิ่งๆเดิมๆ
เออ แสดงว่าคนเนี้ยคนเนี้ยคือคือไม่ใช่แฟนในอนาคตแน่ๆมันเออแล้วมันใน
แพทยังไม่รู้เลย ถ้าเขายัง ถ้าเขาอยู่ได้ในแบบนี้
อืมอืม
ไปจนเรา สี่สิบเนี้ย จนเราแบบโอเค หันไปแล้วยังเจอเขาอยู่อ่ะเราก็ก็อาจจะใช่
การที่ไม่เปิดตัวไม่เกี่ยวกับข่าวที่ผ่านมาใช่ไหมเพราะว่ามันพอเปิดตัว
แต่ข่าว
หนึ่งเลยเกี่ยวกับตัวเราและตัวเขา
อืม
เรายังมีความรู้สึกถึงเรื่องอายุอยู่อันนี้ติดที่เราเอง
อ่า อืม
แพทมองว่าสิบสี่ปียังไงก็ยัง
ยังห่างยัง
มันเยอะ
ห่างไป
ห่างไปใช่ไหม
ในระหว่างที่เขายังไม่เคยเจออะไรในโลกล่านภาลัยเลยแต่เราอะ ผ่านมาหมดแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ไปใช้ชีวิตวะ
เออ
เนี่ยเรายังมีอันนี้อยู่ในหัวเราอยู่ว่า คุณไปใช้ชีวิตได้อีกเยอะเลย
อืมอืม
ในระหว่างที่ผมสิบสี่อ่ะคุณเพิ่งแวะเองครับ
อ่า
เออ
คุณไปใช้ชีวิตก่อนไหมแต่ถ้าวันหนึ่งเขายังยืนยัน ว่าไม่ครับ ผมจะ support คุณไปเรื่อยๆ
อืม
เขาก็อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้
อ่า
อย่างข่าวตอนนี้มันไปไกลว่าเขาคุยก่อนมีแฟนใหม่แล้วตัวเขาเองมันมี feedback มาถึงตัวเขาไหมบ้าง
ห่างกันสิบสี่
อยู่ในจุดเดิมไม่ไล่มั่นคงที่สุด แค่นั้นพอใครจะพูดอะไรยังไงคือให้อยู่ในจุดเดิมและไม่ต้องไปหวั่นไหวกับอะไรนี่แพทขอแค่นี้
แต่ตอนนี้คือแพทจะคุยอยู่กับคนนี้คนเดียว
อืม
คนเดียวเพราะว่า คนอื่นยืนระยะไม่ได้ คนอื่นเขาก็ต้องการเยอะเราให้ไม่ได้แล้วก็
อืม
ให้เขาไป
อืม
ไปอื่นใช่ป่ะใครยืนระยะกับเราได้เข้าใจเรามากที่สุดเราก็จะคุยกับคนนั้น
อืม
แล้วมันมีระยะเวลาที่ไหมว่าถ้าสมมติเขาผ่านตรงนี้ไปได้กี่ปีอาจจะขึ้นเลื่อนขั้นเป็นแฟนก็ได้เลย
มีรูปไหมส่งส่งรูปรูปแบบรูป มันมีแต่ในข่าว
อันนี้เป็นคำถามมาก
หนูส่งให้แต่ละคน
ในตัวเขานะ แพทเชื่อว่าเขาก็มีคำถามแต่แพทก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันต้องกี่ปีวะแพท นี่ปีนึงยังไม่พออีกเหรอบอกยัง
อืม
เพราะว่ามันยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรายัง
อืม
มองข้ามไม่ได้ ถ้าวันไหนเรามองข้ามเรื่องตรงนี้ได้ก็อาจจะเป็นไปได้
โอเค
โอเคครับพี่แพท
ขอบคุณค่ะ
อาแพทก็